ในระบบสุริยะของเรามีทั้งดาวฤกษ์และดาวเคราะห์อีกมากมาย และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในวงโคจรของดวงอาทิตย์ นั่นก็คือ ดาวเคราะห์น้อย สวัสดีพวกเราคือดาวเคราะห์น้อย พวกเธออาจจะคิดว่าพวกเราคือก้อนที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วเราก็มีชีวิตนะ อย่างเราสองดาวเนี่ย ก็เป็นแฟนกันด้วยนะ รู้ไหม ย้อนกลับไปเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน ตอนที่เราเพิ่งเกิดไม่นาน เราสองคนอยู่ข้างมาตลอด ตั้งแต่จำความได้เลยนะว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน พออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกผูกพัน อยู่มาวันหนึ่งมีดาวชายดวงใกล้ๆ มาจีบเธอ และฉันก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ดาวหญิงมีแฟน ถ้าเธอมีแฟนแล้วก็ดวงนั้นจะต้องเป็นฉัน และฉันก็เลยสารภาพรักกับดาวหญิง แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน กว่าเราจะเป็นแฟนกันก็รู้จักกันมานานมากเลยล่ะ กลับมาปัจจุบันดาวชายหล่อขึ้นมากจากเมื่อก่อน ทำให้มีดาวหญิงเข้ามาจีบ ถึงแม้จะรู้ว่าดาวชายมีแฟนแล้ว ทำให้ดาวหญิงรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราทั้งสองดาวทะเลาะกัน และท้ายที่สุดก็ต้องเลิกกัน
เราเลิกกันเถอะ ฉันไม่ชอบเลยที่อยู่ดีเธอก็ดูดีขึ้น ฉันชอบเธอแบบเมื่อก่อนมากกว่า
ดาวชายเสียใจมากจนไม่เป็นอันทำอะไร สติก็หลุดลอยจนทำให้ไม่ทันระวังดาวอื่น จนสุดท้ายก็ถูกชนดาวแตกกระจาย เมื่อดาวหญิงรู้ข่าวการตายของดาวชาย เธอก็รู้สึกผิดมาก จนสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายด้วยการวิ่งชนดาวอังคารตายตาม